พากันดูดีๆนะลูกเณร พระเณรชีพิจารณาปฏิสังขายโย อย่าปล่อยให้ความอยากความหิวความหิวนี้มีอยู่ประจำกาย ความอยากของใจอย่าให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเราได้เลย ความอยากอยากในอาหารอยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมาอยากคิด ความเกิดนั่นแหละความเกิดความเกิดของใจ เราพยายามหยุดความเกิดของใจ แล้วก็พิจารณาโดยปัญญา พิจารณาปฏิสังขายโยในอาหารการอยู่การขบการฉันของตัวเรา กายของเราหิวใจของเราเกิดความอยากเราก็รู้จักหยุด จะเอาก็เป็นเรื่องปัญญา กะประมาณให้อิ่มพอดี ถ้าเอาเยอะมันก็เหลือเอาไปเททิ้งคนข้างหลังก็ แทนที่จะได้ทานกับเอาไปเททิ้ง กะประมาณทุกวัน ทีนี้จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาทุกเรื่องในชีวิตตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่เฉพาะเรื่องอาหารอย่างเดียว เรื่องความเป็นอยู่ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ที่ทำการทำงาน ให้ใจรับรู้ ความเกิดของใจ เขาเคยชินเขาเลยเกิดก่อนถึงอาจจะไม่มีความอยากเข้าไปเจือปนแต่เขาก็ยังมีความเกิดอยู่ เรามาดับความเกิดหนุนกำลังสติปัญญาไปเกิดแทน อย่าไปมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆส่วนมากจะไปมองข้ามมาตั้งนาน จะเอาตั้งแต่ตัวใหญ่ๆอยากจะได้ทำอยากจะได้บุญ ความอยากมันก็เลยปิดกั้นเอาไว้ทั้งที่ใจเป็นบุญใจเป็นธรรม วันนี้ก็เป็นวันที่11วันที่11วันที่1วันที่1พฤษภาคม ญาติโยมท่านใดมีมะพร้าว มีขนมนมเนยมีกล้วย นี่ก็เอามาร่วมกันหลวงพ่อจะไปตั้งเครื่องบูชา ที่องค์หลวงปู่ใหญ่ที่บ้านหนองกลอย จะได้ขึ้นองค์พระพุทธรูปใหญ่ เมื่อวานนี้ก็ไปช่วยกันเทคานบนวันนี้ก็คงจะ ไปตีแบบเท พื้นบนวันที่18กว่าจะถึงวันที่18ก็คงจะได้เทเพราะว่า แท่นปูนเขาปิด เราไปตีแบบตีฐาน เอาไว้เสียก่อนก็พอดีกัน วันที่1ทีมช่าง ก็จะได้ขึ้นองค์พระ ก็จะได้ตั้งเครื่องบูชา ผลหมากหลากไม้ความอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่ยากไม่ลำบาก เอามาร่วมกัน ใครมี กล้วยใครมีอ้อยมีมะละกอ มีมะพร้าว ก็จะเอามาทำตั้งโต๊ะ บูชาก่อนที่จะได้ขึ้นองค์พระเสียก่อน คนเราจะเดินทางไกลก็มีเสบียงกลัง มีข้าวพกข้าวห่อไปไหนก็ไม่ได้ลำบาก ถ้าไม่มีข้าวพกข้าวห่อ กายก็หิวใจก็อยาก มันจะเกื้อหนุนกันถ้าไม่อดก็ไม่อยาก ถ้ายิ่งมียิ่งไม่อดยิ่งไม่อยาก จะล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม เราพยายามยังสมมุติให้บริบูรณ์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านที่ทำการทำงาน ความรับผิดชอบเราก็ต้องสูง อยู่ที่วัดเราก็ช่วยกัน ทำความสะอาดดูแล ก็จะมี ขึ้นได้มาแต่ละชิ้นแต่ละอันนี่ก็ ใช้ความเพียรใช้การใช้เวลาใช้อานิสงส์บุญของทุกคนหล่อหลอมรวมกัน มายังประโยชน์ให้กับสถานที่ หลวงพ่อขอขอบคุณมากๆมีแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษา ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็พยายาม ละพยายามขัดเกลาออกทั้งข้างนอกทั้งข้างใน สิ่งไหนที่ดีนำความสุขความเจริญมาให้แก่ตัวเราแก่หมู่แก่คณะแก่สังคม เราก็พยายามทำให้มีให้เกิดขึ้น ถึงแม้จะน้อยๆก็ หลายครั้งก็ยิ่งใหญ่ได้ เราก็ต้องพยายามทำมีอะไรก็ช่วยกันทำ ทางโรงครัวของเรา กะลามะพร้าวก็ ว่างๆก็ช่วยกันฉีกแล้วก็แช่น้ำใส่ถังให้ด้วยนะ หลวงพ่อจะได้เอาไปไว้ตอนต้นไทรป่าต้นไทรภูเขา ในวันข้างหน้าจะได้มีความร่มรื่นร่มเย็นรู้สึกว่าป่าเราจะตายกันเยอะ ต้นหมากก็เริ่มตายแล้วเริ่มหมดอายุ ก็จะเอาไปแซมเอาต้นไทรเข้าไปแซม ทำปีโน้นปลูกปีโน้นบ้างปีนี้บ้างต้นไหนตายก็เปลี่ยนใหม่ จนกว่าจะเต็มนะ ทำบ่อยๆสักวันหนึ่งก็เป็นป่าใหญ่ อยู่ข้างนอกร้อนเข้ามาข้างในมีแต่ความร่มรื่นร่มเย็นมีความสุข เราพยายามทำเหตุให้ดีดูต้นเหตุให้ดีต้นเหตุสมมุติเราก็ช่วยกันปลูกป่า ดูแลทำความสะอาด กลางเหตุปลายเหตุก็จะออกมาในตั้งแต่ความร่มรื่นร่มเย็น มีอะไรเราก็ช่วยกัน ส่วนพระเราส่วนหนึ่งก็พากันช่วยกันตีแบบ ไม้ทำ ฐานทำคานรองรับถังน้ำเพื่อที่จะได้ทำน้ำดื่ม เอาไว้แจกจ่าย เพราะว่าน้ำดื่มนี่สำคัญ ถ้าขาดน้ำเราก็ลำบากอยู่ อดอดอยากอยากหิวหิวก็ลำบาก น้ำอยู่ในวัดของเราเจาะบาดาลทั้ง 5-6 ที่ ได้น้ำกร่อย มีแหล่งน้ำจืดอยู่แหล่งเดียว พอที่จะได้คอยปั่นขึ้นเก็บเอามา เข้าถังเอามา เข้าเครื่องดื่มมากรองเข้าเครื่องดื่มได้ น้ำจืดสนิท แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็ไม่หมด มาเรื่อยๆปั่นได้ทีละ 2-3 นาทีทีละนาที ก็ได้เยอะอยู่ เอาปั่นขึ้นใส่ถังเก็บเอาไว้แล้วก็กรองเข้าไปสู่ถังน้ำดื่มแต่ละจุดแต่ละจุด จะได้มีน้ำดื่ม ที่ ไม่กร่อย ช่วยกันมาช่วยกัน ทำความสะอาดลูกเด็กเล็กแดงลูกเณรก็ช่วยกันทำความสะอาดอย่าไปเกียจคร้าน เรามาฝึกฝนตัวเราอายุมากขึ้น ประสบการณ์มากขึ้นสติปัญญา ค่อยแก่กล้าขึ้นก็จะมองเห็นความจริง เรามาสร้างความขยันหมั่นเพียรมาสร้างความรับผิดชอบให้มีให้เกิดขึ้น ฝังไว้ในใจของเรา กลางคืนก็พากันไป ท่านเจ้าคุณก็จะพาไปปักกดปักเต็นท์อยู่ที่ลานสวนมะลิวัลย์ฝนฟ้าไม่ตกเอากดเอาเต็นท์ไปกางที่ตามร่มไม้ นี่ตามลานหินกัน จะได้กายวิเวกได้ แต่ใจนี่คงจะยังไม่วิเวกหรอก เพราะมันวิ่งอยู่ตลอด กายวิเวกจากภาระหน้าที่การงานกลางคืน ใจต้องแยกรูปแยกนาม ทำความเข้าใจกับความคิดอารมณ์ดับความเกิดละกิเลสใจไม่เกิดนะถึงจะเรียกว่าใจวิเวก ช่วงนี้เรามาสร้างประสบการณ์ มาทำความเพียรถึงเวลา วันข้างหน้าก็จะ มีการพัฒนาเดินปัญญาขั้นสูงได้ง่ายขึ้น เพราะว่าจิตแต่ละดวงมีการพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งได้มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ แล้วก็เอาปัญญาของพระพุทธองค์ที่ท่านได้ค้นพบ มาฝึกหัดให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเราการเจริญสติเป็นอย่างนี้การละกิเลสเป็นอย่างนี้ การสร้างความขยันหมั่นเพียร การเจริญพรหมวิหารมีความจริงใจกับตัวเราจริงใจกับคนอื่น รู้จักสร้างตบะสร้างบารมีอยู่ตลอดเวลา อะไรควรพูดอะไรควรคิดอะไรควรทำ อาศัยการอาศัยเวลาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวเนื่องกันหมด เราจะไปบังคับว่าต้องเอาวันนี้ทำวันนี้ให้สำเร็จมันเป็นไปไม่ได้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยพัฒนา สักวันหนึ่ง ถ้าเราฝักใฝ่สนใจอยู่คนเดียวก็ต้องเข้าใจในธรรมเข้าใจในจิตวิญญาณของเรา เขาให้วางรากฐานเอาไว้ให้ดี การเจริญสติทำได้บ้างไม่ได้บ้างการทำบุญการให้ทาน การเสียสละไม่เห็นแก่ตัว มีความขยันหมั่นเพียร ต่อส่วนตัวต่อส่วนรวม มันพร่ำสอนตัวเราอยู่บ่อยๆสักวันหนึ่งเราก็จะเดินถึงจุดหมายกัน อย่าเอาทิฏฐิมานะเข้ามาห้ำหั่นกันกูดีมึงดี เดี๋ยวก็ล่มจมตีกันทะเลาะเบาะแวงกันเหมือนกับออกข่าวอยู่ทุกวัน ผิดหมดนั่นแหละ ไม่มีใครอยากจะผิดไม่มีใครอยากจะทุกข์ ก็ไปมองเห็นว่าตัวเองถูกตัวเองผิด ก็ความหลงทั้งนั้นความหลงความ หลงแล้วก็ความอยากความทะเยอทะยานอยากแล้วก็อำนาจ ลาภยศ เขาห้ำหั่นกัน ตายจากกันไม่รู้กี่ชุดแล้ว ไม่ฆ่าก็จะตายอยู่แล้วก็ยังไปห้ำหั่นกันไปตีกัน นั่นแหละความหลงเขาครอบงำ ไม่ดำเนินตามคำสอนของพระพุทธองค์ ก็ยกให้เป็นกรรม กรรมของทุกคนกรรมของประเทศกรรมของบ้านเมือง ในหลักธรรมท่านให้รู้จักกรรมภายในของเราเสียก่อน ละภายในแก้ไขภายในทำหน้าที่ของเราให้ดีก็จะล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม ใจก็ไม่ได้ดิ้นรนใจก็ไม่ทุกข์ แต่ไม่ใช่อย่างนั้น มีตั้งแต่จะเอาชนะละลานกัน ไม่เอาชนะทางวาจาก็เอาชนะทางอาวุธ เขาห้ำหั่นกันตีกันเห็นออกข่าวอยู่ทุกวัน เราพยายามมาแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา สนามรบอยู่ภายในไม่ได้อยู่ข้างนอกสนามรบอยู่ในใจของเรา เราละกิเลสประหารกิเลสได้มากได้น้อยกิเลสหยาบกิเลสละเอียดอยู่ที่ใจของเรา อันนั้นจะไปฆ่ากันไปลบกันตั้งแต่ภายนอก ความหลงพาไป ก็ผิดหมดนั่นแหละ ถ้าไม่ผิดก็ไม่ได้ไปฆ่ากันตีกัน ถ้าบุคคลที่รู้ความจริงก็จะมองเห็นความเป็นจริงมีแต่ความสงสาร ตายไปไม่รู้กี่รุ่นก็ไม่เห็นอะไรไปได้สักคน ไม่ฆ่าก็จะตายก็จะได้พัดพากจากกัน ไม่ได้พัดพากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พัดพากจากกันตอนตายเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง ในหลักธรรมท่านให้รู้ความจริงภายในเห็นความเกิดความดับของวิญญาณเห็นความเกิดความดับของขันธ์ห้า รอบรู้ในกองสังขารของเรา บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ยังประโยชน์ยังบุญให้มีให้เกิดขึ้นในกายก้อนนี้ให้เต็มเปี่ยม ก่อนที่เขาจะหมดสภาพหมดลมหายใจกลับคืนสู่สภาพเดิมดินน้ำลมไฟของเขา บอกตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นก็ วิ่ง แบกกองทุกข์อยู่ตลอดเวลาไม่รู้จัก บุคคลที่มีบุญมี สติมีปัญญาฟังนิดเดียว ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนเลย สอนตัวเองตลอดเวลาลักษณะของการเจริญสติที่ต่อเนื่องเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาความรู้ตัวของเราพลั้งเผลอไปสักกี่เที่ยว ใจของเราเกิดสักกี่ครั้ง ใจของเราเป็นกุศลหรือว่าอกุศล เป็นกลางๆเราต้องสำรวจตรวจตาดูตากระทบรูปใจเป็นอย่างไรหูกระทบเสียงใจเป็นอย่างไร เรายังสมมุติเราทำไปเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดประโยชน์ประโยชน์มากประโยชน์น้อยเราก็พลอยได้รับประโยชน์นั้น คนทั่วไปก็ไม่เข้าใจขอให้ฉันอยู่ดีมีความสุขอยู่บนกองทุกข์ของคนอื่นก็ช่างมัน ไม่ใช่ เราต้องแก้ไขตัวเรา บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น มีความเสียสละขยันหมั่นเพียร คนฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราเองตลอดเวลาต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศ มีความขยันหมั่นเพียรขัดเกลากิเลสเป็นเลิศ คนกิเลสมากกิเลสหนาไปอยู่ที่ไหนก็ลำบากหนักตัวเองแล้วก็หนักคนอื่น แม้แต่วาจาก็ไปทิ่มแทงคนโน้นทิ่มแทงคนนี้ใจก็อคติคนโน้นอคติคนนี้ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะเผาตัวเองยังไม่พอเราไปเผาคนอื่น ในอาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ สอนเราแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติขัดเกลาตัวเราแล้วก็ยังประโยชน์ล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม ก็มีแต่ประโยชน์ จะไปบังคับกันไม่ได้หรอกสิ่งของพวกนี้บังคับกันไม่ได้ เพียงแค่ชี้แนะแนวทางวิธีอุบาย คนที่จะขัดเกลาตัวเองฝักใฝ่ในธรรม ก็จะเป็นของเขาเอง เพียงแค่รู้จักแนวทางหนทางแล้วก็ไปสำรวจดูว่าขณะนี้ใจของเราเป็นอย่างไรใจของเรามีความสุขมีความอ่อนน้อมถ่อมตนใจของเรามีพรหมวิหาร ใจของเรามีกิเลสหรือไม่ จะรีบแก้ไขตัวเองไม่เสียดายอะไรอาวรณ์กับสิ่งเล็กๆน้อยๆทรงความบริสุทธิ์ทรงความว่างเป็นที่ตั้ง อยู่ใน องค์ฌานอยู่ในเครื่องอยู่ พยายามนะ พยายามเอาได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามฝึก จะได้ติดตามตัวเราไปอายุมากขึ้นก็จะได้เก่งกล้าขึ้น คนเราต้องมีการฝึกฝนตัวเอง ถ้าไม่ฝึกฝนตัวเราเองแล้วก็ มันก็ยากอยู่ จะไปปฏิบัติที่ไหนความหมายของการปฏิบัติ ก็จะไม่เข้าใจ ปฏิบัติคำเข่งมากมายถึงขนาดไหนจุดหมายปลายทางก็คือการละกิเลสการขัดเกลากิเลส ออกจากใจของเรา พระเราเณรเราวันนี้ช่วยกันขุดหลุมไอ้ถังส้วมไว้ที่กุฏิของพระอามให้หน่อยนะ เอาจอบเอาเสียมไปช่วยกันขุด ไม่เยอะหรอกเอาลึกสัก2 เมตร เอากว้างเท่าที่ขนาดมีนั่นแหละ เอาอิฐเนี่ยบล็อกไปก่อเอา ไม่ถึงอาทิตย์ก็เต็มไม่ถึงอาทิตย์ก็เต็ม เพราะว่ามันมีอยู่แค่ถังเดียว ใครไปใครมาก็ลำบากพวกเราอยู่นั่นแหละก็ได้ใช้ จะได้ไม่ลำบากกันเอาจอบเอาเสียมไปช่วยกันขุดขุด 2-3 วันก็คงจะเสร็จ ขุดวันละเล็กละน้อย ก็จะทำให้พวก เราได้อยู่ดีมีความสุขทุกที่ มันลำบาก มีแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาช่วยกันทำ อย่าไปรังเกียจ ทุกที่คนทั่วไป ไม่มีความเสียสละมันก็เลยยากที่จะทำให้คนอื่นได้ มีเวลาพระ มาพักมาอาศัยมาอยู่พระของเราเณรของเราก็เผลอแป๊บเดียวก็เต็มไม่ถึงวันสองวันก็เต็ม เพราะว่าไม่มีจุดระบายมันถังมันเล็กมันนานแล้วสมัยร่วม25 ปีแล้ว แต่ก่อน ไม่มีใครมาอยู่มาใช้ ใช้เป็นปี2 ปีก็ไม่เห็นเต็ม ก็เลยลำบาก ต้องเที่ยวเอาตั้งแต่เอารถมาดูดมาอะไรอยู่นี่ น้ำไหลลงไปไม่ถึง5 นาทีก็เต็มไปอาบน้ำไปใช้น้ำไปช่วยกันขุดทำใหม่ ขุดอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ เอาจอบเอาเสียมสามเณรไปช่วยกันขุดระวัง จะไป สับมือสับไม้กัน ส่วนถังขยะถังปูนก็เอา ดินเอาปุ๋ยไปใส่จะได้ปลูกต้นไม้ให้ทำร่มให้รื่นร่มรื่นในวันข้างหน้า5 ปี 10 ปี ต้นไหนตายก็มันตายไปปลูกใหม่ จะทำให้เป็นสวนน่าอยู่น่าอาศัย งานเยอะอยู่ในวัดของเรา สภาพร่างกายของหลวงพ่อก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง เหมือนแต่ก่อน เพราะว่าทำให้กับพวกเธอนั่นแหละทุกจุดทุกส่วน ทำให้ทุกคนได้อยู่ดีมีความสุขไม่ทำเอาอะไรทำให้ทุกคนได้มีความสุข มาอยู่ก็ช่วยกัน อย่าไปงอมืองอเท้า ให้ ทั้งอาหารตาอาหารใจอาหารกาย อะไรไม่ดีเราก็ช่วยกันทำเสีย การปฏิบัติธรรมก็คือทำตามหน้าที่ให้ดีมีความขยันหมั่นเพียรอย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์เราก็พลอยได้รับ อานิสงส์ในสิ่งที่พวกเราทำได้อยู่ดีมีความสุข คนอื่นมาก็ได้อยู่ดีมีความสุขไปปฏิบัติธรรมทำอะไรก็ไม่เป็น จะใช้การไม่ได้ ได้ตั้งแต่ ไป อันโน้นอันโน้นดีไหมอันนี้ดีไหมที่พักไม่ดีก็ไม่อยากจะอยู่ ห้องส้วมห้องน้ำไม่มีก็ไม่อยากจะเอา ในหลักการของการฝึกหัดปฏิบัติต้องเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อม ทุกอย่าง ถึงจะสมบูรณ์แบบ ตั้งใจรับพรกันขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน เพียงแค่สร้างความรู้สึกรับรู้ การหายใจเข้าออกของเราพวกเราก็ขาดความเพียรขาดการสังเกตตรงนี้กันมากมาย ทั้งที่ใจเป็นบุญอยากจะได้บุญอยากจะรู้ธรรมอันนี้มันมีอยู่แล้วมันได้อยู่แล้วในการทำบุญในการให้ทาน แต่การเจริญสติรู้ว่าลักษณะของใจที่ปกติเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร ทำไมใจถึงเกิด ทำไมขันธ์ห้าถึงมาปรุงแต่งใจขันธ์ห้าเป็นลักษณะอย่างไรทำไมท่านถึงเรียกว่าขันธ์ห้า อะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม นี่แหละเราต้องสร้างความรู้ตัวหรือว่ามาสร้างผู้รู้ มาเจริญสติให้ต่อเนื่อง ให้รู้เท่าทันใจของเรารู้ไม่เท่าทันใจของเราเราก็รู้จักหยุดรู้จักดับใช้สมถะ กำหนดอยู่ที่การหายใจเข้าออกของเราหรือว่าเอาคำบริกรรมเข้าไปกำกับ เราต้องพยายามศึกษาให้ละเอียดสติไม่ต่อเนื่องเราก็ต้องพยายามทำให้ต่อเนื่อง ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่ได้รู้ไม่เห็นไม่ได้ มีปัญญา ปัญญาเก่านั้นมันหลงมาตั้งนานปัญญาที่เกิดจากตัวใจของเราปัญญาที่เกิดจากอาการขันธ์ห้าของเราที่ท่านบอกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ทำไมถึงเป็นกองเป็นขันธ์ เราก็มองเห็นอยู่เป็นเนื้อเป็นตัวเป็นตนของเราแต่พระพุทธเจ้าท่านมองว่ามีแต่ความว่างเปล่า ใจมันมาหลงมายึดทำให้เกิดอัตตา แต่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าอัตตาของสมมุติก็มีอยู่อนัตตาก็มีอยู่ สมมุติวิมุตติอัตตาอนัตตา การเกิดการดับความหลงของใจเราต้องมาคลายความหลงแล้วก็มาละกิเลสขัดเกลาตัวเรา อยู่ตลอดเวลาโดยการเจริญพรหมวิหารมองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดี จะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญา อยู่ด้วยปัญญาไปด้วยปัญญาล้วนๆเราต้องพยายามทำกันนะสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่องด้วยยิ่งดีใหญ่ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาต่อให้รู้ทุกอิริยาบถอันนี้เพียงแค่ย้ำแค่เตือน